สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 111 CHANNEL เกษตรโคราชพาลุย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมมนัสเสียงก้องเกษตรจังหวัดนครราชสีมาวันนี้พบกันอยู่ที่อำเภอ
อำเภอโนนแดง
โนนแดง
ผมโกวิทเพียรแก้วเกษตรอำเภอโนนแดงครับ
ครับ
ครับผม สำราญชัยชนะครับเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังของอำเภอโนนแดงครับ
ผมธนพลเกรียงกลางนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการเกษตรตำบลนนทเดชครับ
ก็วันนี้มาเยี่ยมแปลงพี่เทาอำเภอโนนแดง ตรงนี้กี่ไร่เนี่ย
12 ไร่ครับ
12 ไร่ปลูกไปปีที่แล้วปลูกเป็นโรคไหม12 ไร่นะ
ก็มีบ้างครับ
แปลงเป็นโรคระบาดไหม
ก็มี
เยอะไหม
ก็ไม่ถึงกับเยอะครับก็มีบ้างแต่ว่าก็เหมือนนี่แหละที่ว่ามีต้นเป็นต้นไม่เป็น
แล้วก็ ตอนนี้ก็ พอขุดไปแล้วเนาะ
ครับ
กู้ไปเสร็จก็มาปลูกใหม่
ครับก็
เอาพันธุ์ที่ไหนมาปลูกเพื่อพันธุ์
พันธุ์ของตัวเองครับที่ได้เก็บได้
ที่เดิมเลยนะ ตอนเก็บนี่ ได้คัดเอาที่เป็นโรคทิ้งไหม
ได้คัดครับ
นี่คัดแล้วเนาะ
ครับมีคัดเลย
แล้วก็แต่ก็ยังมี
ครับก็มีส่วนน้อยแต่ว่าก็มันมีบ้างแต่ว่าก็ถือว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้
ก็ลดลงไปนะพอคัดได้คัดท่อนพันธุ์แล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ คัดท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคเอาทิ้งไป
ครับ
แล้วก็เอาต้นที่ไม่เป็นโรคมาปลูกต่อ ปีที่แล้วได้กี่ตัน
นี่มันได้
ดูแล้วไร่
50 ตัน มัน3 ตันกว่าครับ
สาม
ไม่ถึง4 ตัน
ไม่ถึง4 ตันนะ 3 ตันกว่าก็
ครับ
ผลผลิตอยู่ในเกณฑ์ ปกติ
ครับ
นะปกติ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มาปลูกปีต่อไปแล้วใช้พันธุ์ท่อนพันธุ์เดิม นะก็ คัดแล้วก็ยังขึ้นแล้วทีนี้ขึ้นใหม่ได้ทำไงต่อ
ก็ บางทีถ้ามันมากก็ถอนทิ้งแต่ว่าปีนี้มันก็ไม่เยอะครับก็มีบ้างแต่ว่าถ้าตามที่เราเคยทำมันก็ได้ผลอยู่ไม่ใช่ว่ามันมีใบด่างผลแล้วแบบว่าหัวมันไม่ได้เลยมันไม่ใช่คือมันได้อยู่
ไม่เยอะเนาะ ก็ได้อยู่
แต่เพียงว่าอาจจะไม่ได้100%เหมือนต้นที่ปกติ
ก็แต่ที่จำนวนที่เป็นก็ ลดลงเยอะจากที่เราคัดท่อนพันธุ์เนาะ
ครับ
คัดท่อนพันธุ์
ก็ถือว่ามันมีแต่มันก็ส่วนน้อย
แต่ก็บำรุงรักษาดินช่วยใช่ไหม
ครับ
ให้มัน ดินสมบูรณ์ขึ้นเพื่อจะได้สู้กับโรคได้นะอันนี้ปลูกพันธุ์อะไรนะ
อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์
เนาะ
ครับ
เกษตรศาสตร์ ที่สู้กับโรคได้นะครับก็นี่ก็เป็นแปลงที่ คัดท่อนพันธุ์เนาะ
ครับ
คัดท่อนพันธุ์เวลาเกิดโรคระบาดท่านเกษตรอำเภอนะ คัดท่อนพันธุ์แล้วก็ เอา พันธุ์ที่เป็นโรคทิ้งไป
ครับ
พันธุ์ที่ไม่เป็นโรคมาปลูก ก็ยังอยู่ได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหวี่อะไรไหมไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดครับ ก็ตามสภาพ
นะ
ครับ
แล้วก็มันไม่แพร่นะไม่กระจายนะ
ไม่กระจายเพราะว่ากระดูอย่างนี้ ถามว่ามันมีไม่มีแต่ว่ามันก็ส่วนน้อย
มีแต่ต้นข้างๆไม่เป็นนะ
ถ้าแบบนี้เนี่ยถือว่ามันไม่รุนแรง ถ้าตัวรุนแรงที่ว่ามันเป็นตั้งแต่งอกเป็นใบแรกออกมาเลยแบบนั้นรุนแรง
ท่านผู้ชมครับเราก็มาเจอประเด็นสำคัญ ในพื้นที่อีกเรื่องหนึ่งก็มีการคัดท่อนพันธุ์นะก่อนจะปลูกคัดท่อนพันธุ์ที่เสียทิ้งไปแล้วพันธุ์ที่เป็นโรคเอาพันธุ์ที่ดีมาปลูก
ครับ
ก็สงสัยว่ามีตอนนี้มีพบโรคระบาดอยู่สัก 2% พอมาดูละเอียดปุ๊บ ลองมาดูต้นนี้นะพี่เทานะ
ครับต้นที่มันเป็น
ต้นนี้เป็นโรคแต่จริงๆแล้วก็เกิดจากการระบาดของแมลงหวี่ขาวที่นำมาจากที่อื่นเนาะ
เพราะแรกๆนี่มันจะไม่เป็นอย่างใบแรกๆที่มันแตกใบมานี่ประมาณ1 เดือนอ่ะยังจะไม่เป็นพอเดือนที่2กว่าๆ2 เดือนเศษๆก็จะเริ่มมี อย่างต้นที่ไม่เป็นมันก็ไม่เป็นเลย
ทั้งแปลงเนี่ย การระบาดจากท่อนพันธุ์เนี่ยเราไม่พบเลยแสดงว่า ได้ผลเรื่องของการคัดท่อนพันธุ์ที่ไม่เป็นโรคมาปลูกแต่พอแตกขึ้นมาแล้วประมาณ1
ครับ
เดือนเนาะ
ครับ1 เดือน
มีการระบาด ของโรค อันนี้ก็มาจากแมลงหวี่ขาวซึ่งการคัดท่อนพันธุ์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จว่าเราสามารถ จัดการโรคได้ ส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือแค่เปอร์เซ็นต์ 2% ในพื้นที่แต่ การเข้ามาระบาดในแปลง 12 ไร่เนี่ยพบจากเป็นการระบาดจากแมลงหวี่ขาวซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันในตอนต่อไปว่าถ้าเราควบคุมแมลงหวี่ขาวควบคู่กันไปด้วย
ครับ
สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดเลยในแปลงของพี่เถาเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจซึ่งต้องศึกษาทดสอบในการปลูกแปลงต่อไปเดี๋ยวต้องมาตามกันดู
ครับ